Altis เข้าใหม่ครับ 1.8 Hybrid Premium ไมล์แค่แสนต้นๆนะครับ แต่ได้ปี 2021 ใหม่ๆกันไปเลย แลกรับสภาพสวยครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้ามี blind spot monitor แม็ก 17 นิ้วลายเท่ๆครับ มี cruise control กล้องถอยจอ touch screen และประหยัดน้ำมันสูงสุด 24 โลลิตร เบาะหลังก็พับได้ สภาพสวยเดิมนะครับ ป้ายแดงล้านหนึ่งตอนนี้เหลือแค่ 500,000กว่า ใครสนใจอยู่ผมรีวิวให้ละเอียดผ่อนแค่ 9,000 กว่าๆนะ สนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์ครับสำนักงานใหญ่แห่งใหม่นะครับรถเข้ามาใหม่จะมาอยู่ที่นี่ทั้งหมดครับ วันนี้ผมอยู่ที่ฝ่าย service ครับ มีอัลติสนะครับเข้ามาใหม่อีก 3 คันนะ ใครรอนะครับ 1.8 Hybrid Premium เป็น Gen Minor Change แล้วนะครับ ปี 2021 เข้ามาทั้งหมด 3 คันครับ มีสีดำกับสีบลอนด์ครับ สีดำกับสีบลอนด์เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ 559,000 ปีเบ็ดเหมือนกันนะครับ เลขไมล์ประมาณแสนต้นและแสนกลางนะใครอยากได้สีดำหรือสีบลอนด์ทักมาได้นะ ตามเบอร์ติดต่อด้านล่างนะครับ เดี๋ยวส่งรายละเอียดส่งรูปครับนะส่งราคาให้ดู แต่วันนี้ขอเปิดที่คันแรกครับ คันนี้ได้เป็นสีขาวครับ ราคาจะขยับเยอะกว่าสีดำกับสีบลอนด์เล็กน้อยนะครับ คันนี้ 1.8 Hybrid Premium ครับ ปี 2021 นะไมล์ประมาณ120,000ครับ ได้เป็นตัว Minor Change แล้ว ตัวพรีเมียมเนี่ยเขาจะอัปเกรดมาจากตัว Mid นะครับ เพิ่มมา 3 อย่างที่เราเห็นจะชัดเลย 1 ครับ ล้อแม็กครับ สังเกตถ้าเป็น Hybrid Premium เนี่ย การประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์อะไรต่างๆ มันเป็นตัวเดียวกันนะครับประหยัดน้ำมันได้สูงสุด 24 กิโลเมตรต่อลิตรเหมือนกัน แต่เขาจะได้ล้อ 16 นิ้วครับ เป็นสีอลลอยปกตินะแต่ถ้าเป็นตัว Hybrid Premium ที่เป็น Minor Change ในปี 21 จะได้ล้อลายนี้แล้วนะครับ 2 ครับเขามี Cruise Control ให้ นะใครต้องการขับทางไกลเนาะออกมอเตอร์เวย์อะไรแบบนี้มี Cruise Control ขับสบายกว่าครับ อย่างที่ 3 จะเป็นเรื่องของ Blind Spot Monitor ที่เขามีให้ครับ พูดง่ายๆคือตัวพรีเมียมเนี่ยอัปเกรดมาเป็นตัวรองท็อปนะ อัปเกรดมาจากตัว Mid ครับ เพิ่มมา 3 จุดนี้ที่ผมพูดไป ออกใหม่ป้ายแดงราคามันจะสูงกว่าประมาณสัก 20,000 บาทนะครับ ใครสนใจครับอัลติสสีขาวแบบนี้นะครับ ไมล์แค่แสนต้นๆ ปี 2021 ครับ เป็นรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์นะ ฟรีดาวน์ได้ครับ คุณผ่อนอยู่แค่ 9,000 กลางๆ เท่านั้นนะ 9,000 กว่าบาทนะฟรีดาวน์ได้นะครับ คันนี้ออกมาใหม่ประมาณล้านหนึ่งนะ ตอนนี้เหลือแค่ 500,000 กว่าบาทเอง มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับ ใครอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนนะ เพชรยนต์มี10สถาบันการเงินครับ เข้าพบคุณนะที่อำเภอที่คุณอยู่นะที่จังหวัดที่คุณอยู่ได้เลยนะครับและทุกคันครับของบริษัทเพชรยนต์เรามีบริการตรวจรถครับ 215 จุดโดยชิคครับนะจองมาปุ๊บผมแจ้งตรวจรถให้คุณเลยครับเขาจะตรวจ body ภายนอกห้องโดยสารภายในระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์และเกียร์ครับ และโครงสร้างหลักทั้งหมด 215 จุดตามหมวดหมู่ที่ผมพูดไปนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ติดต่อด้านล่างนะครับ add ไลน์ได้ปรึกษาฟรีไม่คิดเงินครับ มาดูด้านหน้าดีกว่านะ rate ผ่อน 9,000 กว่าบาทนะครับได้ปี 21 ไฮบริดด้วย ไฟครับเป็น LED โปรเจคเตอร์ปรับสูงต่ำได้พร้อม Daylight ครับ คันนี้จะได้เป็นสีขาวมุกนะ ตอนออกมาใหม่เนี่ยราคามันอัปเกรดประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับกันชนหน้าครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็จะมีสีดำแบบสีดำ glossy เนาะดำเงาเงาคาดกลางนะครับ เป็นโลโก้โตโยต้านะ มีขีดฟ้าแบบนี้ไฮบริดแน่นอนนะครับ คุณดูสามเหลี่ยมคมฝากระโปรงเขาสวยนะครับส่องกับแสงไฟนะครับเป็นสีขาวมุกแบบนี้ กระจกเดิมครับไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ เป็น acoustic glass ลดเสียงรบกวนภายนอก แล้วก็จะมีภาษีพรบนะครับพรบนี่ต่อใหม่ 1 ปีครับภาษีคันนี้ก็ 69 เรียบร้อย ด้านข้างครับโป่งซุ้มล้อข้างแนบชิดสนิท อันนี้เป็นสภาพแรกรับเข้าใหม่นะครับล้อแม็ก 17 ดิสเบรก4ล้อครับ ยางรันแฟตหน้าแคบนะ 225/45 ZR 17นะครับยางมิชลินด้วย ใครหาอยู่นะครับมาจัดได้คันนี้ผมว่าคุ้มนะ สีขาวสภาพดีนะมี blind spot monitor ให้แล้วนะเป็นรุ่นรองท็อปที่อัปเกรด minor change มาปี 21 warranty แบตเขาก็จะเหลืออีกประมาณ 6-7 ปีนะสังเกตครับสันเหลี่ยมคมด้านประตูนะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์อยู่แล้วโป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทครับแม็กหลังไม่มีรอยเบียดฟุตบาทใดๆ มาดูด้านท้ายกัน ไฟท้ายเป็นแบบ LED light guide ครับเนี่ยจะเป็นสีแดงเข้มๆเนาะมันจะไม่ใช่หลอดไส้แล้วเป็น LED แบบ light guide นะครับเซ็นเซอร์หลังมีครับกล้องหลังมีคันนี้เป็นรถหน่วยงานบริษัทญี่ปุ่นครับของซูมิโตโมมิตซุยนะครับใครที่เคยติดต่อเนาะพวกบริษัทญี่ปุ่นจะรู้แหละเขาเป็นบริษัทที่ รับจัดไฟแนนซ์ลิสซิ่งทุกอย่างเลยอ่ะให้กับบริษัทญี่ปุ่น พวกเครื่องถ่ายเอกสารรถเช่าเป็น fleet แบบนี้พวกนี้เป็นรถผู้บริหารนะครับมือเดียวปอศูนย์ไมล์แค่120,000ครับนะสนใจมาจัดได้เลยทะเบียน 801 นะท้ายครับเปิดแบบตัวล็อกไฟฟ้านะแบบนี้มีกล้องให้ นะทะเบียนก็ได้เป็นทะเบียนนี้ไปเลยไม่ได้เอาคืนนะครับ มาเช็คโครงสร้างด้านท้ายกัน ไฟท้ายครับไทโคอิโตะแบบนี้ซีลซิลิโคนสปอตเบนอาร์ครับนะหัวน็อตด้านท้ายครับ ถ่ายจ่อๆให้คุณดูแบบนี้นะ ไม่มีร่องรอยการแกะครับ ไม่มีรอยประแจนะหัวน็อตไม่มีรอยแกะขันไขขยับ ด้านท้ายครับสีด้านๆเดิมๆนี่ฝาท้ายน้ำหนักเช็คน้ำหนักแล้วอันนี้ของแท้แน่นอนนะครับไม่มีเปลี่ยนแน่นอนซีลเรียบครับรูระบายอากาศกลมๆแบบนี้ มาเช็คหัวน็อตฝั่งนี้กันต่อ นี่ไม่มีร่องรอยการแกะขันไขขยับนะครับใครหารถสักคันครับที่อึดคุ้มทนครับและเป็นแบบไฮบริดมันประหยัดน้ำมันด้วย และสภาพสวยเดิมแบบนี้ผมแนะนำคันนี้ตะเข็บข้างแห้งๆเลยหนึ่งเลยข้อดีของเขาประหยัดน้ำมันครับสองครับเขาทนนะเขาคุ้มครับ maintenance ถูกและไฮบริดนะครับของ Toyota เนี่ยเขามีมาแล้วแบบหลัก 10 ปีแล้วอะนะ13 14 ปีแล้วอะนะไปใช้งานต่อชิวๆนะครับอู่ไฮบริดเยอะนะศูนย์ไฮบริดก็ทั่วไทยอะของ Toyota แต่ warranty ก็ 6 ปีกว่านะแบตล้อสำรองเป็นล้อตรงรุ่นนะครับ17 นิ้ว ด้านหลังโครงสร้างเดิมเลยนะครับใครหาอยู่นะครับไฮบริดนะตัว Altis เนี่ยมาจัดได้ที่เพชรยนต์เพชรยนต์มี Altis ไฮบริด10กว่าคันได้นะคันนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับแต่ว่าเป็น gen minor change ปี 21 ไมล์120,000สภาพสวยครับผ่อนอยู่ 9,000 กว่าบาท และมีเดี๋ยวโฉบดูคันนี้หน่อย คันนี้เป็นไฮบริดไฮนะครับหลุดจองลูกค้าผมมา คันนี้ไมล์40,000แต่เป็นปี 19 คันนี้ไม่ใช่รถหน่วยงานเป็นรถบ้านครับนะใครหาแบบไมล์น้อยๆ แล้วได้เป็นตัวท็อปนะคันนี้ไฮบริดไฮ10 ปี 19 คันนี้ 539,000 ผ่อนอยู่ 9,300นะส่วนคันนี้ผ่อนมาสัก 9,600 9,700นะครับ 9,600 9,700 ประมาณนี้ต่างกันเล็กน้อยแต่อย่าลืมว่ามันใหม่กว่า 2 ปีนะครับเป็นรุ่นรองก็จริงแต่ฟังก์ชันมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับด้วยความมองข้างนอกนี่ดูไม่ออกนะครับ เพราะว่าล้ออะไรเงี้ยเขาเปลี่ยนใหม่ให้เหมือนกันแล้ว มารับชมคันนี้กันต่อภายในกุญแจรองรับ keyless ครับ ด้านข้างมี blind spot monitor ภายในครับ สีดำหมดเลยนะรถประจำตำแหน่งพวกนี้ก็เช็คศูนย์ตลอดครับ มี cruise control ให้คุณแล้ว นะมีสั่งการด้วยเสียงนะครับ ปรับโหมดหน้าจอ display ได้นะจอใหญ่ๆครับไมล์120,000นะครับไมล์แค่120,000ก็ถือว่าไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะครับกำลังดีนะไมล์ประมาณแสนต้นๆเบาะเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ มีร่องรอย บุบนิดหน่อยนะ ก็การใช้งานนะครับรถประมาณไมล์120,000เบาะคนขับเป็นปรับไฟฟ้าครับ กระจกข้างข้างนะครับ พับและปรับไฟฟ้า กระจกข้างปรับออโต้ได้นะเบาะเป็น bucket seat ครับน่าใช้นะ ใครหารถครับสีขาวมุกอึดคุ้มทนนะครับ ผมว่ามันเล่น Altis ก็ถือว่านะเป็นการ maintenance ที่ถูกนะ ถ้าคุณมีการซ่อมแซมในอนาคตเนาะนะครับจออะไรเงี้ยโหมดต่างๆใช้งานง่ายนะครับ BSM อะไรเงี้ยนะครับ RCTA นะ สามารถ setting ได้นะครับไมล์120,000ครับเรือนไมล์ใหญ่ๆ น่าใช้ครับ จอ touch screen ใหญ่ๆ แบบนี้เลยคุณเมนูต่างๆ ใช้งานง่าย แล้วเวลาผมถอยครับก็มีเนาะ เชื่อมต่อกับกล้องถอยอะไรอย่างงี้ให้นะ ใช้งานง่ายแอร์เป็นปรับดิจิตอลออโต้ครับมี wireless charger ให้คุณแล้ว มีปรับโหมด EV ต่างๆ เบรกมือปรับไฟฟ้าครับเบาะข้างแน่นตึงเลยแอร์แบ็ก7ใบครับ มีคู่หน้า มีเสา A มีเข่าคนขับให้คุณแล้ว มาเดี๋ยวผมพาพี่ๆครับ รับชมด้านหลังกันนะครับพื้นที่ด้านหลังครับสัมภาระมี ในส่วนของแอร์หลังให้แล้วนะ มีที่ใส่ของกระจุกกระจิกนะรองรับคาร์ซีทเด็กครับ bucket seat ตรงนี้มีที่วางแขนลงมาได้ และตรงนี้นี่พับได้ครับแบบ 40 60 แบบนี้อเนกประสงค์นะ พับแล้วมันสามารถเชื่อมต่อไปกับพื้นที่สัมภาระด้านหลังได้เลยนะครับอ่ะมันลองนั่งข้างหลังกันดู กว้างขวางอยู่แล้วเนาะ Altis ครับขึ้นชื่อเรื่องความอึดคุ้มทนนะครับและเป็นไฮบริดก็ประหยัดน้ำมันสูงสุด 24 โลลิตรนะใครหาอยู่นะครับ Altis สักคันเพชรยนต์มีเยอะนะ อยากได้ตัว high ตัวพรีเมียมตัว mid ตัว entry ครับ ลองทักมาปรึกษากันได้ ปรึกษาฟรีไม่คิดเงินนะครับ ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขาย 0659513374 Line @pek152 ครับ เบอร์และ ID Line ตาม ด้านล่างได้เลยนะ สามารถ add เข้ามาได้ปรึกษาฟรีไม่คิดเงิน คอนโซลสวยครับ สีดำแบบนี้ ด้านบนไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมใดๆนะครับสะอาดสะอ้านนะ ย้ำนะครับ นี่เป็นแรกรับเข้าใหม่แอร์หลังอะไรต่างๆ มีให้คุณครบแล้ว ตรงนี้มีแอร์แบ็กซ้ายขวานะตามที่บอกเบาะแบบพับแยกได้ 40-60 เนาะสมมติเรานั่งหลังเราอยากหยิบของนี่พับเบาะหยิบได้เลยนะ หรือเรามีของที่มันต้องใช้เป็นแนวยาวเนาะก็สามารถขนได้นะครับใครหาอยู่ครับคันนี้การันตีไม่ผิดหวังครับ สภาพสวยนะไฮบริดพรีเมียมปี 21 ไมล์แค่120,000นะครับแล้วก็มีสีบลอนด์ไมล์100,000 559 ปีเบ็ดเหมือนกันนะเผื่อใครอยากได้รุ่นเนี้ยพรีเมียมแบบเนี้ยแล้วสีดำเนี่ยสีดำไมล์160,000ราคา 559นะครับมีสีดำมีสีบลอนด์นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะ ตามเบอร์ติดต่อด้านล่างได้เลยตะกี้ไปเปิดไฟให้ดูนะ เห็นแล้วเนาะไฟท้ายและเป็น light guide ไฟหน้าก็เป็น LED light guide นะครับเป็น LED แล้วก็มีตัว light guide ให้นะ light guide 2เส้นแบบนี้ครับนะโลโก้ขีบฟ้าๆนะครับ หาอยู่นะครับไฮบริดมาที่เพชรยนต์ได้เลย มาเดี๋ยวพาพี่ๆครับมาเช็คโครงสร้างหลักด้านข้างตัวรถกันนะพยายามถ่ายให้ดูละเอียดนะ เหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง สนใจรุ่นไหนคันไหนลองทักมาได้นะครับ ตามเบอร์ติดต่อด้านล่างได้เลยหัวน็อตไม่มีรอยแกะขันไขขยับสติ๊กเกอร์มอกนะครับข้อต่อต่างๆนะครับสำหรับซอกประตู กระจกนี่เดิมทุกบานนะครับ ผมบอกเลย นะคันนี้เดี๋ยวตรวจรถมายังไงก็ได้ 5 ดาวเต็มนะครับ ด้านโครงสร้างนะเสียงเครื่องยนต์ก็ไม่ดังไปไม่เบาไปครับกำลังดี ด้านข้างครับตะเข็บข้างรอยหนีบชุบเบาะสี อยู่ครบครับ หาอัลติสมือ2นะครับ นึกถึงครับบริษัทเพชรยนต์นะครับ มีให้พี่เลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดครับ และเราต้นน้ำดี เราคัดรถสวยเกรด A เข้ามาแล้วนะครับ สามารถ ไว้วางใจได้อะเพราะว่าเรามีการตรวจรถนะครับ 215 จุดโดยชิคครับ ค่าตรวจคันละ1,600นะมาตรวจให้ฟรีทุกคันนะแล้วก็เพชรยนต์ครับเปิดทำการมาแล้ว 26 ปีครับ น่าเชื่อถือแน่นอนนะมีรถมือ 2 ให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้ตอนนี้ก็ประมาณสัก 400 กว่าคันได้นะครับ ด้านหลังครับพื้นที่กว้างขวางนะครับ มีที่วางแขนมีแอร์หลังให้แล้ว มาเช็ครอยหนีบชุบเบาะสีครับ นี่ตรงนี้นะเช็คแค่นี้นะครับ รู้เลย ถ้าทำมามันพ่นทับนะครับ ตะเข็บข้างครับ สภาพดีนะ ข้อต่อต่างๆนะครับ เหล็กเป็น 3 ชิ้นเขาจะมี robot ครับเขาคีบนะแล้วยิงนะยิงให้มันเชื่อมกันนะครับแต่เป็นรอย spot เมนอาร์คแต่วิธีเช็คครับ ใครอยากรู้ก็ลองทักมาปรึกษากันได้นะผมผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐาน ตรวจสภาพและประเมินรถมือ 2 อย่างมืออาชีพมานะครับ มีใบประกอบวิชาชีพการตรวจรถนะ ไปเรียนไปอบรมการตรวจรถมาเลยนะครับให้พี่ๆได้มั่นใจนะครับว่าผมมาคัดรถสวยให้พี่ๆอย่างแน่นอน นี่รถแผ่นเพลทนะครับแผ่นเพลทรถอยู่เหมือนเดิม นะหาอยู่ครับไฮบริดพรีเมียมสีขาวมุกมาเล่นคันนี้ ถ้าหาตัว high คันนู้นเลย ตัว high ไมล์40,000นะครับแต่เก่ากว่า 2 ปีนะครับอยากได้ปีใหม่มาคันนี้ครับถ้าอยากได้ไมล์น้อยๆนะครับไปคันไมล์40,000 นะเอามาดูครับโครงสร้างด้านหน้าครับห้องเครื่องฝากระโปรงกันนี่นะตัวนี้หัวน็อตครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับนะแบตเตอรี่ก็ปี 68อะนะครับเดือน 7 ปี 68 ครับโอ้โหเพิ่งเปลี่ยนแบตมานะ แล้วก็หัวน็อตนะครับฝากระโปรงหน้าไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆครับเลอะๆนิดนึงนะย้ำนะครับรถเพิ่งเข้าใหม่แรกรับ ถ่ายให้พี่ๆรับชมกันแบบนี้ก่อนใครแน่นอน หัวน็อตสภาพเดิมครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะฝั่งนี้เช่นเดียวกัน เครื่องยนต์ครับ 1,800 ซีซี Dual VVTi ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับทำให้คุณประหยัดได้นะครับสูงสุดถึง 24 โลลิตรเลยนะสนใจคันนี้ครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้าน ดอกเบี้ยต่ำปี21เนี่ย ไปกับโอริโคนะเครดิตดีนะครับเริ่มต้น 2.1 เองนะหาอยู่มาจัดได้ ติดต่อหาผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายครับ 0659513374 Line @pek152 นะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,000 กว่าราคา 579,000 ปี21ครับไฮบริดไมล์120,000สนใจอยู่ทักมาได้ วันนี้ก่อนจากกันครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดครับ อัปเดต Altis สวยๆ แบบนี้ที่เพชรยนต์ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ